สวัสดีชาวไทยทุกท่านนะ วันนี้ผมจะมา รีวิวมินิเกมหนึ่งที่ชื่อว่า popcat แค่นี้แหละ มันมีแค่นี้จริงๆนะ มันมีแค่นี้กดไป ตอนนี้ประเทศไทยขึ้นมาอยู่อันดับสองแล้วนะฮะ คือคลิปนี้เนี่ยมีจุดประสงค์คือจะสอนโหลด autoclick ก็แซงแม่งนี่ autoclick มันอย่างนี้ เอาล่ะไปดูเลยเดี๋ยวจะสอนโหลดนะ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ ที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะ แล้วก็กดตรงนี้เวอร์ชันล่าสุด เข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บกดดาวน์โหลด นี่กะโอเค มาละ พอได้ตรงนี้ก็ ลากออกมาหน้าเดสก์ท็อปเลยนะ จะได้ใช้ง่ายๆ นี่ กด double click สองครั้งนะฮะ โอเค พอได้อย่างนี้แล้ว ปรับความเร็วนะเป็นหนึ่ง ตรงนี้ปรับอันด้านล่างนะ แล้วก็กดไปใช้งานนะ กด F F สิบหก เอ้ย F หก ใช่หลอดไหนล่ะ นี่ อุ้ย นี่ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ หรือถ้าหลงเข้ามาดูใหม่แล้วก็ โอ้โห กดไลค์ให้ด้วย แล้วกดติดตามด้วยล่ะ